อืมตัวแสบหน่อย คือว่าอย่างซั่นน่ะนะ <laughs> เฮ็ดหยังแสบหึ บ่ สบายดีป่ะลุงรอบค่ำๆมาลุงเอ้ย รอบค่ำๆได้หน่อไม้มาต้อนแสบหน่อยหน่อไม้ไหลน้องคุณไปหา แซ่บบักตาลจะใหญ่ โทรบอกมาบักตาลนะวะ
เอาไปเอาแต่มื้อนะ
หึ
มื้อเอาแต่มื้อ
ตาลนี่แหละโอ้ยเมื่อยังเอาเมื่อแต่น้อยเดียวนะ
ไป
ให้หน่อไม้มาให้ เฮ็ดหยังกิน
แล้วก็ได้เฮ็ดเพาะน้อยเดียวนึง
ว่าไปใส่
โอ้ยไปเอาอยู่ แหละน้องน้องใหม่ แกงผักแล้ว อะไร
อืม ฮักก็มาแต่ตัดลักหัวไปลุงไง
มาตะละหัว
อืม คุมลงมาบักตาลนะใช่บักตาลว่าซั่น <laughs>
ถ้ากะเขามาตะหน้าแม่กะ
มามาอีพ่อได้ซะ
โผล่ว่าผักติ้ว
ปกติใส่แกงเฮ็ดนี่
อ่ะ
อืม
แกงเห็ดเหรอ แม่น่ะโหมีน้ำใหม่ห่วย แหว่งกันท่าแกงมาใส่แล้ว
เว้นนี่ได้เฮ็ดละโงกสี่ห้าดอก
โหมะ
มันบานมันละ
นี่เนาะ ไก่มันย่างอยู่แล้ว ไก่ม้วนนะมันกินไก่แล้ว
ไปยิงเหรอ
มือใหม่แล้วพี่ยิงเอา
อืม
มันยิงกินบ่แรง
ปั้นตำบักหุ่ง สี่ห้าคำ
โอ้โหไก่มันมันนะลูกเอ้ย
ไก่มันนี่แหละ
มันเป็นส่วนย่างอยู่แล้วยังเป็นโตแล้วจะเอาเอามากินแล้ว มึงแม่กินแต่แต่นะมัน
กินได้ยัง
กินแต่เครื่องในมัน
กินแต่เครื่องใน
ยังเป็นโตอยู่
เออ
เพราะว่าผู้ใหญ่ประตูผมมาเนาะห่วย
กินแต่จะกินข้าวได้ซะกินข้าวแล้ว
อย่าอยากเรียก ตอนแรกนี่
อืม
ย่างคือแกงเห็ดเพาะน้อยเดียวแล้วกิน
ไปเฮ็ดพอมันยายไปหา อืมเฮ็ดพอผายบ่
พอนั้น
เฮ็ดพอนาง
พอหมงเอาหมงอีเต้เอา
อืม
แกงอันนี้แล้วกิน
<coughs> ตกกะแล้วบ่ซะ
อืม ตกได้ถาคน
บ่ได้ ป้าตัวใหญ่บางใดนี่ก็ตกแห้งใหญ่
ตกที่ไส
ในบ้านน่ะ
พ้นน่ะ
เออ
อ้าว
พี่บ่ตกดิ
อืม
ชนบ่ตกว่าซั่น
ตกน้อยเดียวหนึ่งวางกันวางสี่โมงอยู่นะ
ยังบ่เอาซ้ำกะน่ะ
อืม
ยังบ่ทันได้กะซะมาดูไง
นั่นเลยกะเลย
ป้าพุ่นน่ะตกแห้งเลยข้าวเดียวอ้า แกเรากูเอาเปียกเบิด
อืม ตกแห้งไข่เลย
เสียๆเนาะว่าซั่น
เมื่อเราเขาจะขึ้นมาต้านว่าจะว่าจะเอาไว้ให้อีกว่ะ
อืมไปขึ้น
เขาบดทื่น รถใหญ่ รถไฟลงหัวแล้วพอ ข้าวเนี่ยประคับรถไฟขึ้นมาคือเก่าเอาเขาเป็นยังวะ
มันเป็นหยังเขาขึ้นบ่ได้
จาก มืออื่นแล้วเขาขึ้นมาจะไว้ให้
อืม
อีก
ฟังเบิ่งมื้ออื่นจะลงลงมาตกกะมื้ออื่นตกกินอาจารย์
ตกไปใช่ ดูดน้ำบ่
ฮะ
ดูดน้ำบ่
ดูดน้ำบ่บ่นะของพ้นอยู่ฝนตกแล้วก็สิว่าสิตกเนาะ
เด้อ ตาลุงกินเหรอ
ตัดดอกวัดตัวนี้เลย
ได้หมด
ตัดดอกวัดตาดิ
ใส่บักตาลจ้ะน่ะ
กินเบิดเลยเนาะ
บ่
เด้เด้
อือ
กูกินก่อน
กิน
เฮ้ย หลายมื้อเลยเนาะ
แซ่บบ่
ไปป้าลุงเนี่ย
มาไปลงเร็ว
ไปไว้ไว้ไว้
เอ้ยใครแบบว่าลุง
แมงโอดบ่ทันออกบ่แมงโอดน่ะ
นี่โอด
เออ
โอ้ยไปบ้านมี
เขาได้เยอะ
เด็กน้อยก็ยิงก็ได้อยู่หรอ
มันมีบ่หลายอยู่
ปีนี้ออกอย่างไร
แซ่บบ่แซ่บ
หวาน
หวานว่าซั่น
มื้ออื่นเขาขึ้นไม่ใช่พาไว้ให้
อืม
ลงมาเอาเด้อ
เออมื้อลงมาจะมาช่วยเลยนะ
คันเขาขึ้นเขาขึ้นที่ช่วย
ไปคอคอยคอยเสือขึ้น
อืม
ขึ้นขึ้นค่ายบ่
เขาจะเอาไปขายเขา
เออ
เปิดสวดไทยเขาแก่เมื่อขาย
อืม
ก็ไหนไว้เฮิงเนาะ
แซ่บบ่
มากระเป๋าทุน
ขำตะกี้ว่าสิบ่ได้ลงมาแหละตะกี้
เอ๊ะ
เจ็บเนาะบ่ได้พาอันตีแตนบ่ฝนตกนะ บ่
เห็นแต่หน้ามือเขาจะประทับตึกปลา
ได้อยู่
ในปลาโคใหญ่ ตัวนึงหักคน
อืม
ให้ตึกเต้นตรงไหน
ฮะ
เขาจะตรงไหนด้วย
ได้ได้แตนตัวใหญ่
มาฮับขึ้นลงมาข้ามเถอะลูกหล่ะ
โอ้ก็ผ่าแล้วขัวแล้วเพื่ออาบน้ำแล้ว
ฮะ โอ้ไก่เขาก็บริยิงมาให้ตัวหนึ่ง
เพื่ออาบน้ำแล้ว มันนะ
บ่หายเขาเหรอ
ฮะ
บ่หายเขาเหรอ
เอาไก่เจ้านั่นแหละเจ้าเฮากินอันนั้นแหละ
โอ้
บ่บ่เอาก็ได้
ฮะ
บ่มื้ออื่นยังสิลงมาอยู่เอาก็ได้
ทำที่ลงมาอยู่หมื่น
เออ
พอดีแล้วผมพาไปหาตึกแฮ
ตึกแฮไส
โอ้ผมไปตึกแฮมาเนี่ย
ได้ได้ตัวใหญ่อยู่
หัวปลาคอใหญ่
คอใหญ่
เดี๋ยวเห็น
สามบ่แขนแถมน้อย
โอ้ยบนับและแคสแสนเนาะ
วัว
โอ้บ่นับแขนแถมน้อย
ตาคุณใหญ่ให้ได้สามคนนั่นน่ะ
โอ้ปากคอใหญ่สามคนผู้ละสามท่อนมันผู้ละผู้อันผู้ละท่อน
คือ คนละตอน
ผู้ละท่อน
คนละตอนข้าก็วิ่งคนละตอนเนาะ
อืม
โอ้สองโต ปลาคอตัวซี่ใหญ่นี่ก็สอง
ปลาดุกบ่ได้บ่
ปลาดุกบ่มีลูกแต่ปรากฏท้องโตให้อา
อืม
อาแก อ่า อาไม่แพงแล้วมา มาหาศพเอาโอ้สบายดีป่าลุงยามแรงเนาะ น้องมันก็ลงมายามแรงๆหาสมมาใส่แกงเห็ด
มันลงกัน
อ้าขมักตาลได้ดูล่ะเบิดพอดีว่าจะเอาให้อายเนาะ เบิดพอดีเลย
กินน้ำ
ว่าได้มาหาบ่เห็นว่าในตู้เย็น
เออนี่แหละเขาขึ้นเลยแม่ใช่ว่าให้
อืม
แม่จะพาไปหาย
อ่า
กินได้ไหม
มื่น
กะ
หือ
มื่นมาห้ามจะลงมา
กินได้ปะกะ
ฟักติ้วแดงบ่ตัวนี้ครับ
บ่ เออปลาติ๋วแดง
อืม
ฟักติ้วแดงมันได้กระสบอยู่บ่ตัวนี้ได้ค่ะ ใส่ใส่ตัวใส่ตัวนี้เนาะ
ติวเนาะ
ตัวนี้สมม่อน ใส่ดีขึ้นแล้วแกงเห็ด มันจะหมูมีได้มันคำ
เป็นหยังดอกผักติ๋วใส่ได้
อืม ผักสมม่อน
บ่ได้ยานางมาให้ยายเอ้ยคุณบ่ได้เก็บเอา
คันไก่กับไก่อันแม่อาม่าน่ะกับบุพโต มือพอจะสิยิงหาย
อืมๆ
ยิงหายโอ้สดใหม่เนาะ
พอได้ปิ้งอยู่ดอกเลย
ฮะ
กินแล้วแล้วเขา
อืมฮะ
กินแล้วแล้ว
มากินข้าวแล้วแล้ว
<coughs> กินแล้วเด้
เฮ็ดพอนังเบิ่น
พอขาย
อืม
เฮาเดี๋ยวว่าจะตกกะแล้วสิดอก
บ่เลว่าดอก
โอ้ฝนตกแรงๆนี่พอตกกะบ่จักว่า
แมวแมว
โอ้ย คือมันต้องแห้งพอแห้งคาดละว่านพอจุดอยู่จุดคำทำนี่แค่คำว่า
ทางผู้ตกทางพี่บ่ตกบ่ทางพี่ตกทางผู้บ่ตก
แม่น
อืม มันตกเป็นกะคือว่าแหละบ่ลุงเอ้ย
ตกเป็นเป็นงูนเป็นงูนเด้ข้าวเดียวเศร้าข้าวเดียวเศร้า
อืม
มันบ้ามันบ้า
ยังแสบหือ <laughs>
ดำก็ตายเลยเลือดตัวนุ้ย
ยังตายเลย
อ่าตาย
มาสามตัวไหน มาสามตัวตายตายตัวหนึ่ง
อืม ตายสอง
ตายสอง
เลือดติดตัวนุ้ย
เลยตัวนี้บ่เล่นรีบก่อนนะ
เออตัวนี้แหละ
อืม <laughs>
ที่แต่พอบอกไปใส่แหล่ลำลังเลย
อืม
คือคือรถ
หางงอแล้วว่าตัวนี้นะ
ฮะ
บ่เนาะ
บัวตัวหางงอฮะกับไปพังได้เนี่ย
โอ้ตัวแบบหางขดน่ะยังอ้วนขนาดตัวนั้นน่ะ
อ้วนนั่นแล้วตายฮะก็ตายมันนี่เป็นอาทิตย์อ่ากินข้าว
ตายมื้อนี้ โอ้ย
ดีผัดแล้วผัดว่าเป็นผัดตาย
อ้วนนี่เลยตัวนั้นน่ะ
เป็นโล
อืม
น้ำตาลน้อยอันนี้
มันตายน้อย
ตาลน้อยแล้วหนังหนากับหนังน้ำได้ขับรถไทยออกมานั่งอยู่นอก
บ่แล้วก็สิ้น
ไม่ขับรถไทยตัวนี้
อือ
ชนะใหม่บ่เฮ้ย พอหนังแล้วหมักกิน
ค่ำแล้วบ่ลุงเราก็สิกลับก่อน ถ้าบ่คลิปหน้าบ่ลุง
อ้าวลาเด้อปะลุงเด้อในตอนแรกๆเนาะ <laughs>